บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานเป็นกนรรมฐานแล้วต่อไปเขมบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจรวบรวมกำลังจิตของท่านให้เป็นสมาธิในอันดับแรก สิ่งที่ท่าน,น,นหลายจะลืมไม่ได้นั่นก็คือรวบรวมกำลังใจไว้ในอิธิบาททั้งสี่ประการคือฉันทะพอใจในความดีตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสองริยะหักห้ามความชั่วยะให้เกิดขึ้นกับจิต สามสนใจในพธรรมปฏิวทาที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้เพื่อละกิเลสีพิจารณาตามกับสัมพรธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชิดด้วยอำนาจของบัญญาที่เรียกว่าวิมังสา เจนนั้นคำครหานินทาใดๆจะได้ไม่มีแก่พวกท่านเราตั้งใจละกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตรหารอันดับแรกรวบรวมกาลังใจให้เป็นสมาธิพยายามตัดโลภความโลภตัดโทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลงโดยพิจารณาให้ตรงตามจุดของความเป็นจริงว่าคนที่เกิดมานี่ไม่ว่าชายหรือหญิงเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความแปรโปรนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของตนเองจงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นจงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพราะร่างกายถ้าเป็นเราจริง มันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ถ้ว่าร่างกายเขาาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ทรงสภาพในที่สุดมันก็เข้าเข้า,ขาถึงขั้นสลายตัวเมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไปแมื่อแต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไป มันคงจมอยู่ในพื้นปัฐพีเป็นปกติอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้เสมอ <c oughs> อย่าเผลอไปในด้านของความโลภอย่าเผลอไปในด้านของความทะเยอทยานอย่าเผลอให้จิตใจมีความโกรธความเหยียบบ อย,ย่าเผลอให้ความรู้สึกนึกคิดคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการฉะนั้นขอทุกท่านจงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติแล้วก็ถ้าว่าใจของท่านกระสับกระสาย จงรักษาอนาปานุสติกมามฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้ทรงตัวยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมดกำหนดจิตรู้เฉพาะลมให้ใจเข้าให้ใจออกเท่านั้นให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นรู้อยู่ถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตของท่านจะไม่พุ่งสัาน สำหรับวันนี้จะขอนำนิพิทายานที่กล่าวไว้แต่วันก่อนว่าจิตของท่านนันหลายที่เข้านี้เข้าถึงนึกเข้าถึงนิพิทายานความจริงในคณะของเราผมจะไม่กล่าวถึงพระจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่อยู่ในสนาเพราะว่ารับฟังกันวันละสี่เวลา อาจจะได้เปรียบกับ,บคุคคลภายนอกเพราะว่าบคุคคลภายนอกมารับฟังคราวละครั้งสองครั้งเดือนละครั้งสองครั้งแล้วก็กลับบางรายบางรายหลายๆเดือนจะมาสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับแต่ว่าท่านหลายเหล่านั้นแม้แต่เพียงเด็กอายุสิบสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นเด็กหญิง เอก็มีอารมณ์เข้าถึงนิพิทายานคำว่านิพิทายานแปลว่าความเบื่อหน่ายในชีวิตมีบางคนจนกรทั่งไม่อยากจะคิดจะมีชีวิตต่อไป mm. เมื่อพูดถึงอารมณ์ใจที่จะต้องทรงอยู่ถึงด้านสามีลูกน้อยเล็กๆเธอก็หลั่งน้ำตากล่าวว่าเบื่อ นี่ยามนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นน,นว่าท่านผู้นั้นปฏิบัติเข้าถึงความดีเป็นที่น่าสนเสริญอย่างยิ่งแต่สำหรับนิวิทานาในจุดนี้ถา้าว่าบังเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังใจให้ถึงที่สุด อย่าพยายามทำอาตานิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเองมันเป็นโทษเพื่อรมจิตะะสมองทั้งนี้พ่อไรลพระว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสาันดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู ได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทมีพิสูจเป็นต้นให้รู้กำลังใจของตนว่าร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา <c oughs> เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมีสภาพโซโครสปกก <c oughs> ไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรเป็นท่านที่น่านิยมชมเชย อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําอย่างนี้ปรากฏว่าบรรดาพิสุทังหลายทากันเบื่อหน่ายในร่างกายของตนเมื่อรับตาองค์สมเด็จพระทศุลแล้วว่าสายที่เธอเบื่อหน่ายคือเกิดนิพิทายานเห็นว่าขันห้าคือร่างกายสุกรกพ ขันห้าคือร่างกายเต็มบปด้ความทุกข์จะต้องปนปืนเป,ปรออยู่ตลอดเวลากินเท่าไรไม่รู้จักอิ่มทายเท่าไรไม่รู้จักหมดร่างกายมีแต่การทรยศไม่สู้สัตว์สุจริตบรรดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นจึงพากันคิดว่าร่างกายมันเป็นโทษ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เบื่อหน่ายในร่างกายจ้างปริพายชกให้ฆ่าตนว่าเธอจงเอามีดปั่นคอพวกเราเมื่อเราตายแล้วจนนำบริขันเหล่านี้ไป <c oughs> เป็นเหตุให้ปริพายชกคนนั้นฆ่าพระเสียม,มากมายหลายสิบท่านด้วยกัน ต่อมาความเรื่องนี้ทราบถึงองค์สมเด็จพระพกควันบรมสารสันดาส,สัมมาสัมพุทธเจ้าจิงได้มีพระพุทธบัญญัติทรงห้ามบรรดาบิสุทั้งสองทั้งหลายทำอัตนิบาตกรรมคำว่าอัตนิบาตกรรมก็คือการฆ่าตัวเองถ้าใครทำอย่างนั้นทรงปรับเป็นโทษ อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์จิตโมหมองอย่างนั้นไม่ใช่จะไปนิพพานได้เพราะกำลังใจไม่ได้บริสุทธิ์คิดเบื่อนหน่ายเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรูอารมณ์มันก็สมองทางที่จะไปใกล้พระนิพพานอยู่แล้วกับเลี้ยวลงมาหาความสมองของจิตอย่างนี้อาจจะหลั่งไหลไปสู่เอเวจีมหานรกก็ได้ ดันั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยินิทรงแนะนำบรรดาพิสุทธ์ทั้งหลายว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธ์ั้งหลายเมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่านพิจารณาร่างกายของท่านขยายออกกระจายออกคือพิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำ มันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายเรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทิพย์แต่ว่าความจริงหาเป็นเี่นนั้นไม่ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการสามทิพสองมีผมขนเล็บฟังหนังเนื้อเป็นต้นทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นกาย แต่ทว่าร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเต็มไปได้วยความสปกปรกโสโครกมันเต็มไปได้วยอดีจังคือหาความเที่ยงไม่ได้มันเต็มไปได้วยทุกขังคือมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขมันเต็มไปได้วยอนัตตาคือมันสลายตัวไปทีละน้อยและน้อยทุกเวลาที่พาดที่เพื่อนไป <c oughs> เธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอจงอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอืน่นอย่าสนใจในทรัพย์สินทั้งหลายจงทำลายความรักด้วยอำนาจอสุภสัญญาคือความรักในจิศจงทำลายความโลภด้วยการตัดความอยากได้ด้วยการให้ทาน อย่าเะเยอทอ,อยานในทรัพย์สินซึ่งไม่ใช่เป็นของดีเป็นปัจจัยให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร <c oughs> อย่าสนใจในความโกรธความเยาะบาดในบุคคลทั้งหลายใครเขายว่ายังไงก็ช่างเขาเขาจะนินทาว่าร้ายว่าเราเลวถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่างอย่าสนใจทั้งสองประการเราปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตามารเท่านั้นเป็นพอ นี่เป็นอนุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็กล่าวว่าท่านหลายจงอย่ามัวเมาในชีวิตจงอย่าคิดว่าเราจะมีชีวิตตลอดไปถูกได้การนานเพราะว่าชีวิตร,ร่างกายของเรานี้นั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันมีแต่ความทุกข์ มันไม่มีอะไรจรัง,ย,งยั่งยืนแต่ว่าเมื่อท่านหลายพิจรารณาอย่างนี้แล้วก็จงพิจรารณาเห็นว่าร่างกายที่นิ่มถ้าหากว่าความเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้น <c oughs> เรียกว่าเรากระจายออกแล้วจงรวมเข้าคิดถึงว่าถ้าร่างกายของเรามันยังไม่หมดอายุขคยเพียงใด จงอย่าด่วนทำลายมันเสียให้มันทรงอยู่อย่างนั้นแต่การทรงอยู่ของร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นทางมานำมาซึ่งความทุกข์แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของเรามีความสุขยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายที่ประกอบพ้วยธท่าสี่มีความสกรปรกมีความไม่จรังยั่งยืนอยู่นี้ที่เราอาศัยอยู่นี้มันสกรปรกจริงมันเป็นทุกข์จริงคือมันกายก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายาเพึ่งทำลายมันเสียต้งนี้พ่อะหร่พูะว่าถ้าจิตใจเราเกิดทิพิทาย,ยาความเบื่อหน่าย ตอนนี้กำลังใจของเรายัางไม่ถึงความเป็นาราาพระอนาะผลที่ว่ายังเป็นคนผู้สงสานมีวิปัสสนาญาณพอสมควรเท่านั้นกำลังใจของเราจะส่งให้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเรานี้ฝึกไปด้วยปัญญาพิาจารณาหาความจริงจิตตั้งอยู่ในสังขารุปเปขายาน นั่นก็คือมีอาการวางเฉยตามสภาวะของสังขารคือร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจงคนก็เป็นอนิจจงจัดก็เป็นอนิจจง วัตถุในโลกก็เปนอนจังคําว่าในจังแปลว่ามันไม่เที่ยงเรารู้ตามความเป็นจริงของมันว่ามันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงในยอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมันมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหาอะไรเที่ยงไม่ได้ แต่ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงเราก็ทำใจของเราให้เที่ยงทำใจของเราให้เที่ยงมันเที่ยงตรงไหนเที่ยงที่มีความรู้สึกตามกฎขั้นธรรมดาอยู่เสมอว่าร่างกายคนดีวัาถุท่ายคนดีที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในทำกลางมีการแตกสลายตัวไปในที่สุดสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เมื่อสภาพก็มันเป็นอย่างนี้เราก็ทรงจิตให้เที่ยงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายเขางคนเองคนดี เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาความเสื่อมเรียกว่าคลานเข้าไปหาความตายเข้าไปทุกขณะจิตทุกเวลาแต่ภาวะของร่างกายนี้จะต้องประครบประงมมันด้วยอาหารด้วยยารักษาโรคด้วยอภรรเป็นเครื่องมันเป็นเพื่องปกคลุมกายที่บ้านเรือนจะต้องอาศัย นี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ใจของคนที่เรามีความจําเป็นจะต้องรับสัมผัสก็คือทั้งอารมณ์ความชมและความติเป็นนั้นว่าเรารู้ใจมันหมดว่รารู้เท่าทันมันเสิให้หมดว่าปกติของโลกคนดีปกติของชาวโลกคนดีไม่มีอะไรจริงจัง คาว่าไม่เที่ยงก็คือไม่จริงจังร่างกายของเรามันเป็นร่างกายของเราก็เป็นของเราไม่จริงไม่ช้ามันก็ฟังอาการป่วยไข้ไม่สมบายเป็นของปกติของร่างกายความแก่เท่าเป็นปกติของร่างกายการสัมผัสอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างเป็นธรรมดาของอารม์ของชาวโลก เมื่อเราเกิดมาแล้วมีกิจที่จะต้องทําในฐานะที่เป็นหัวนหน้าครอบครัวเป็นบุคคลใต้บังคับบัญชาของครอบครัวเราปฏิบัติตามหน้าที่ให้ครบถ้วนแล่ว่าเราไม่ทุกข์ท่านบอกว่าชาราเป็นทุกขา์าความแก่เป็นทุกข์ไอ้ที่มันจะทุก์ได้เพราะใจเราเข้าไปยึด ถ้าเราวางเป็นสังขารุปเปกขายานคำว่า,าสังขารุปเปกขายานแปลว่าความวางเฉยในขันห้าเรียสังขัรในเมื่อมันจะแก่ก็เฉยแก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่เมื่อความแก่เข้ามาถึงจริงๆเราจิตใจเราก็เฉยไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์กตอนไหนตอนที่เรียกว่ามันจะแก่ก็แก่เพราะเรารู้ว่ามันจะแก่ เมื่อความป่วยไข่ไม่สบายเข้ามาถึงมันเป็นความทุกข์ถ้าเราไปยึดตอนนี้ถ้าเรามีสังขารปเบกวขายยาใความวางเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดต้องป่วยไม่เมื่อมันป่วยเข้ามาจริงๆเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมัน เราก็รักษามันไปตามหน้าที่เป็นการระงรับเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากการป่วยไข้มาสบายคนดีเกิดขึ้นจากความหิวความกระหายต้องการในอาหารคนดีทุกขเวทนาเกิดขึ้นจากความหนาวความร้อนคนดีเราไม่วิตกกังวล เฉยเพราะถือว่าธรรมดาของร่างกายเป็นอย่างนี้ต่อมาเมื่อความตายจะเข้ามาถึงใจก็เฉยมีอารมใจสบายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราทราบแล้วว่าร่างกายมันจะตายเป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอารมณ์ใจเข้าถึงสังขารโลกภัยขายาน มันก็มีการวางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปตามสภาวะของขันห้าคือร่างกายใจก็เป็นสุขเมื่อจิตใจของเราวางเฉยในขันห้าเส้นได้แล้วมันก็เฉยข้าภายนอกทั้งหมดร่างกายของใครจะพังที่เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรักใจเราก็เฉยเพราะมันเฉยในร่างกายของเราได้แล้วนี กายของบุคคลอื่นที่เราเห็นว่ามีความสําคัญกว่ากายของเรานี่มันไม่มีองค์สมเด็จพระจินสีทรงกล่าวต่อไปว่าบุคคลที่มีกําลังใจเข้าถึงสังขารุปเปถายานมีอารมณ์จิตเป็นสุขสุขตนไหนที่เห็นยอมรับนับถือกฎก้นธรรมดาแล้วจิตก็เฉยในกาม,มารมคือความรักในเพศ คือเฉยในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเฉยถ้าไม่ริงเฉยเห็นว่ามันสกรปรกเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนัตตาก็จะไปสนใจอะไรกับมันแล้วก็เฉยในความโลภอยากจะร่ำรวยประกอบอาชีพในทางทุจริตคิดไม่ชอบ ไม่ถูกตามลำบอกของพระธรรมวินัยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครหาม,มันได้เท่าไรพอใจเท่านั้นด้วยความสุจริตไม่เป็นมิจฉาเมมนิชานชาคือหาเรี่องคีบโดยไม่ชอบธรรมเฉยในความโลภเพราะมันเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโลภได้ ถ้าเฉยในร่างกายมันก็เฉยในความโกรธได้เพราะคนที่เขาจะด่าเขาจะว่าเขาจนินทาเขาด่ากายเขาว่ากายเขานินทากายเมื่อเราไม่สนใจในกายจิตใจเราก็สบายมีความสุขอย่าจะด่าก็เชิญอย่าจะว่าก็เชิญและคนที่ด่าที่ว่าเรานี่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่มีอะไรเป็นสรนะพอที่เราจะยอมรับฟังได้ตามด้วยด้วยความเชื่อถือเราเฉยได้เพเห็นว่าคำนินทาว่าร้ายไม่เป็นประโยชน์ทันเสริงก็ไม่เป็นประโยชน์นินทาก็ไม่เป็นโทษก็เราไม่ยอมรับดละเราก็เฉยในการยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทั้งหมด รายกฏว่าเราไม่ยินดียินร้ายไม่ได้อะไรทั้งหมดจิตเป็นก็เป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเราเป็นพระอารหันต์อาราหันต์แปลว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสไกลจากความเกาะในอารมณ์ท่้งปวงไม่ขันห้าของร่างกายของเราขันห้าคือร่างกายคำว่าก็อื่นในวัตถุธาตุทั้งหมด นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสมุคตจ,นนจึงกำหนดจิตรงอารมณ์ไว้อย่างนี้เป็นปกติความสุขจะเข้ามาถึงท่านนั่นก็คือพระนิพพานเราสำหรับวันนี้เวลาการที่จะแนะนำกันกำหมดเส็จแล้วก็ขอ,อยุติก่อนขอสาวกขององค์สมเด็จพระจินวร์ จงสม,สมอาร,รมณ์ใจตามที่กล่าวมาแล้วนี้ในอิริยาบถที่สี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอนก็นได้ให้เป็นไปตามอัตยยาใสของท่านจงกว่าจะถึงเวลาการอัสงควรสวัสดี